同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน欢迎你们来参加快乐学汉语ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่การเรียนการสอนวิชาภาษาจีน สนุกหรรษากับการเหล่าชื่อค่ะ今天我们来学习我的家庭ครอบครัวของฉัน接下来我们来看生词吧ต่อไปพวกเรามาดูคำศัพท์กันเลยนะคะ第一个跟老师读อ่านตาม老师นะคะ 爸爸คุณพ่อ 爸爸คุณพ่อ再读一遍อ่านอีกรอบนึงค่ะ 爸爸คุณพ่อ第二คำที่สองค่ะ跟老师读อ่านตาม老师นะคะ妈妈คุณแม่妈妈คุณแม่再读一遍อ่านอีกรอบนึงค่ะ妈妈คุณแม่第三คำที่สามค่ะ跟老师读อ่านตาม老师นะคะ哥哥พี่ชาย哥哥พี่ชาย再读一遍อ่านอีกรอบนึงค่ะ哥哥พี่ชาย第四คำที่สี่ค่ะ跟老师读อ่านตาม老师นะคะ姐姐พี่สาว姐姐พี่สาว再读一遍อ่านอีกรอบนึงค่ะ姐姐พี่สาว第五คำที่ห้าค่ะ跟老师读อ่านตาม老师นะคะ弟弟น้องชาย弟弟น้องชาย再读一遍อ่านอีกรอบนึงค่ะ弟弟น้องชาย第六คำที่หกค่ะ跟老师读อ่านตาม老师นะคะ妹妹น้องสาว妹妹น้องสาว再读一遍อ่านอีกรอบนึงค่ะ妹妹น้องสาว第七คำที่เจ็ดค่ะ跟老师读อ่านตาม老师นะคะ我ฉัน我ฉัน再读一遍อ่านอีกรอบนึงค่ะ我ฉัน接下来我们来复习吧ต่อไปเรามาทบทวนคำศัพท์ที่เรียนไปในวันนี้กันนะคะ跟老师读อ่านตาม老师นะคะ爸爸คุณพ่อ妈妈คุณแม่哥哥พี่ชาย姐姐พี่สาว弟弟น้องชาย妹妹น้องสาว我ฉัน。
ทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ跟老师读อ่านตาม老师ค่ะ 爸爸คุณพ่อ 妈妈คุณแม่ 哥哥พี่ชาย 姐姐พี่สาว 弟弟น้องชาย 妹妹น้องสาว 我ฉัน เราชื่อหวังว่าเด็กๆจะกลับไปทบทวนคำศัพท์ที่เรียนไปในวันนี้กันนะคะ 同学们再见。